สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเป้นะครับ รถหมดสัญญาเช่าของ อัคเนแคปิตอลนะครับ วันนี้ครับวันศุกร์ที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ วันนี้เป้จะพามาชมอัปเดตสต็อกนะครับ ล่าสุดของวันที่ สิบแปด นะครับ ว่าเรามีรถอะไรบ้างนะครับ ที่จะสามารถส่งมอบลูกค้าได้นะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เสียงอาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เสียงพอดีเป้เพิ่งหายจาก ไม่สบายนะครับ อาการเพิ่งจะดีขึ้นเนาะ ก็มาถ่ายรีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูนะ ว่ามีรถอะไรบ้างนะครับ อ้าว พาไปชมรถคันแรกเลยนะครับ ที่มีตอนนี้ที่จะส่งมอบได้เยอะนะครับ ประมาณ สิบ คันนะครับ กับ Isuzu Spark นะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เกียร์แมนนวลนะครับ หก สปีดนะ เกียร์ปี สองพันยี่สิบสาม ราคา สามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ มีตั้งแต่เลขไมล์ถ้าปี ยี่สิบสี่ เลขไมล์เริ่มต้นที่ สองหมื่น กว่าเท่านั้นเองนะ ถ้าปี ยี่สิบสาม นะครับ เลขไมล์เริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น นะครับ ตอนนี้ยังมีนะครับ รถสวยๆ เดิมๆ ทั้งคันนะ เป้บอกให้เลยนะ ถ้าไหนมองหาอยู่เป็นตู้ทึบอลูมิเนียมพร้อมตู้ทึบแบบนี้นะ พร้อมตู้ทึบแบบนี้นะครับ ตู้รวมรถเลยนะครับ ประมาณ สองเมตรหกสิบ นะครับ ประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นนะครับ อ่า แล้วก็มี Isuzu Spark เช่นเดียวกันนะ แต่เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้มีคันเดียวนะ สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ถ้าไหนสนใจนะ เป็นตอนเดียวที่เป็น Carryboy ทึบนะครับ Carryboy ทึบนะ อ่า มีคันเดียวนะ ต่อมาก็จะเป็นตัวโครงส้มปี สองพันสิบหก นะครับ อ่า อันนี้เหลือแค่คันเดียวนะ หลุด อ่า ปลดเพิ่งปลดเข้ามามีแค่คันเดียวนะครับ เลขไมล์สองแสนกว่า ราคา สองแสน เหมือนกัน นะครับ ราคา สองแสนเก้าพัน บาท ถ้าไหนสนใจนะ รับได้นะ เลขไมล์สองแสนกว่านะครับ ทักมาเลยนะ อ่า แล้วก็จะมี Toyota นะครับ Toyota Revo ตอนเดียวนะครับ Revo ตอนเดียวนะ แต่ด้านหลังจะเป็นบานสไลด์นะ จะมีเข้ามาอยู่ประมาณเกือบเกือบ สิบคันนะครับ อ่า ภายในเดือนนี้นะครับ กำลังทยอยเข้ามาแล้วเกือบเกือบสิบคันนะครับ ที่มีนะ ท่านไหนกำลังมองหาอยู่นะครับ บานสไลด์ข้างนะ สไลด์ข้างซ้ายขวานะ ท่านไหนมองหาอยู่ นะครับ หาใช้งานนะ ราคานะอยู่ที่ประมาณ แสนกลางๆนะครับ ถึงสองแสนประมาณนี้นะ แล้วแต่คัน แล้วแต่สภาพรถ แล้วแต่เลขไมล์นะ ท่านไหนมองหาอยู่นะครับ เปิดข้างได้แบบนี้เลย รีบทักเป้มาเลยนะ อ่ะ อันนี้เป็น Hilux Revo เหมือนกันนะครับ สี่ประตูยกสูง เกียร์อัตโนมัตินะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ท่านไหนสนใจนะ ลองทักเข้ามานะครับ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ สองแสน แต่รถสวยมากนะครับ รถจะมีเข้ามาอยู่ น่าจะเป็นสีเทาที่มีเข้ามาอยู่นะ ท่านไหนมองหาอยู่นะครับ รีบทักไปมานะ อ่าสี่ประตูตัวเตี้ยปีสิบเจ็ด นะครับ ปีสิบเจ็ดราคา สองแสน แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ปีสิบแปดราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ท่านไหนสนใจนะ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีรถเข้ามานะ อีซูซุครับ ปีสองพันสิบเก้า ปีสองพันยี่สิบนะครับ เลขไมล์แสนหก นะ คันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สี่ประตูยกสูงนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะ แล้วก็ เป็นรถตู้ครับ เป็นรถตู้ รถตู้ก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม ปริมาณรถตู้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ เจ็ดสิบแปดสิบ คันนะครับ ทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์แมนนวลนะ รถตู้เกียร์แมนนวลนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ เริ่มต้นคือเริ่มต้นจากไหน เลขไมล์อาจจะเป็นหลักแสนนะครับ แต่ถ้าเลขไมล์หลักหมื่นนะ ลูกค้าจะได้ลดราคาที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถตู้ผมเป็นปี สองพันยี่สิบ นะ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะ ทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์แมนนวลนะ ถ้าเกียร์อัตโนมัติเริ่มต้นที่ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าท่านไหนที่ มองหารถตู้ใช้งานนะครับ รถตู้เป็นรถที่ทำเบาะ วี ไอ พี มาแล้วของพิพัฒน์พงศ์นะครับ ทำมาแล้วทุกคันนะ ทำทุกคันนะ เป็นเบาะ สาม อ่า สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ เป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะ ท่านไหนอยากได้รูปเพิ่มเติมนะครับ ทักหาเป้นะ มีทั้งสีขาวอย่างนี้นะ สีขาวแล้วก็สีเทาแบบนี้นะครับ ท่านไหนอยากได้ราคาไหนก็ทักหาเป้ได้เลยแล้วเดี๋ยวเป้หรือเข้ามาเลือกรถกันได้นะครับ รถอยู่ที่โกดังบางนานะ ติดกับไบเทคบางนาเลย นี่นะ ติดกับไบเทคบางนาเลย รั้วติดกันเลย ถ้าไหนมาไม่ถูกจับ จี พี เอส มาที่ไบเทคบางนานะ หรืออยากได้ จี พี เอส ทักหาเป้เลย เดี๋ยวเป้ส่ง location ให้นะครับ อ่ะ ก็จะเป็นตอนเดียวนะครับ ตอนเดียวของ อีซูซุ นะ อย่างที่เป้เรียนแจ้งไปนะครับ เลขไมล์มีตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสน ท่านไหนมาก่อนได้เลขไมล์น้อยก่อนนะ เป้แจ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวมาถึงทำไมพี่ได้เลขไมล์เยอะจัง อย่างนี้ไม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็มีตู้ทึบ นะครับ cargo box ตู้แห้ง นะครับ cargo box ตู้แห้งนะ พื้นเรียบ นะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดด้านหลังดูก่อน อ่า cargo box พื้นเรียบ นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่หาอยู่นะ เพื่อ อยากได้เอาไปใช้งานนะครับ ทักหาเป้ได้นะครับ โอเค รถคาราโอเกะอันนี้ติดจองไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นตู้ทึบอย่างที่เป้เรียนแจ้งไปนะครับ นะ ตู้ทึบตู้ทึบ ตอนเดียวตู้ทึบนะครับ รถเป็นการเสริมแหนบนะครับ ลงเล่มชัดเจน ลงเล่มทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ใช่เพลาลอยนะ รถเป็นลงเล่มทุกอย่างถูกต้องนะครับ ตามกฎหมายนะครับ ลงเล่มทุกอย่างนะครับอ่าเสริมแหนบเรียบร้อยนะครับ นี่ดูปี ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ ปี ยี่สิบสาม น่าจะหน้ากระจังหน้าเป็นแบบนี้ ถ้าปี ยี่สิบสี่ กระจังหน้าจะเป็นแบบนี้ อ่าดูความต่าง นะครับ เห็นนะ ปี ยี่สิบสี่ จะมีตาข่ายข้างหน้าหน่อย ปี ยี่สิบสาม จะเป็นแบบนี้ อ่า คร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นรถตู้ครับ รถตู้ยาวๆเลยนะครับ น่าจะ เจ็ดสิบแปดสิบ คันนะ รถตู้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเข้าไปนิดนึง อ่า โครงส้มนี้นะครับ รอบที่แล้วเข้ามาบันสิบกว่าคัน ตอนนี้ติดจองหมดแล้วนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถเปลี่ยนปี สองพันสิบเก้า นะ ปี สองพันสิบเก้า ตัว J พัทเกียร์แมนนวลนะครับ ราคาค่าตัว สามแสนหกพัน บาท สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าพัน บาทนะ ปี สองพันสิบเก้า นะ ผมจะมีเข้ามาอยู่ประมาณเกือบเกือบสิบคันนะครับ ตอนที่รอบที่แล้วเข้ามาสิบคันหมดแล้ว ผมจะมีเข้ามาอีกเกือบเกือบสิบคัน ท่านไหนอยากได้ทักหาเป้ด่วนๆเลย เดี๋ยวเป้ลงคิวไว้ให้นะ ท่านไหนอยากได้ทักหาเป้ด่วนๆเลยนะ เลขไมล์หลักหมื่นมีให้นะครับ อ่า แล้วก็บานสไลด์ที่จะเข้ามาประมาณ เกือบเกือบสิบคันอย่างที่เป้แจ้งไปเหมือนกัน นะ บานสไลด์แบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนมองหาอยู่นะ อ่ะ อ่ะล็อก บานสไลด์แบบนี้นะครับ เปิดได้ซ้ายขวานะ อ่าแล้วก็ มิว เอ็กซ์ นะครับลดราคาตอนนี้เริ่มต้นที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel drive นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับ Isuzu มิว เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel drive นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่หาอยู่นะ ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเริ่มต้นนะครับ เลขไมล์มีหลักหมื่นถึงแสน กลางๆมีให้นะครับ เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดแปด คัน ท่านไหนสนใจลงคิวทักมาเลยนะ อ่าสี่ประอ่าสี่ประตูยกสูงออโต้ตัว E พัท ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ อันนี้ราคาได้อยู่ที่ประมาณ ห้าแสน กว่า ห้าแสน กลางๆนะครับ รถเพิ่งเข้ามาพร้อมแคลิบอยทึบ นะครับ แล้วก็ แคปยกสูงเกียร์แมนนวล โฟร์ wheel drive นะครับ สองจุดสี่ นะ สองจุดสี่ โฟร์ wheel นะครับ แคปเกียร์แมนนวลนะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โฟร์ wheel drive นะ ท่านไหนสนใจนะครับ ราคา ห้าแสน กว่าๆ ห้าแสน กลางๆ นะครับ ห้าแสน กลางๆ ถึง ห้าแสน ปลายๆ นะ ท่านไหนหา โฟร์ wheel อยู่เลขไมล์แสนกว่านะครับ แสนหกแสนเจ็ดนะครับ ขอลูกค้าที่รับได้นะ อ่ะ ไททันนะครับ ปี สองพันสิบเก้า โฟร์ wheel drive นะครับ ขับ สี่ นะครับ เกียร์อัตโนมัติขับ สี่ นะ ท่านไหนสนใจนะครับ ราคา ห้าแสน กว่าบาทนะครับ ท่านไหนสนใจทักไลน์เป้มาได้เลยนะครับ ทักมาได้เลยนะ เดี๋ยวเป้ส่งรายละเอียดให้นะครับ สีขาวมีคันเดียวนะ สีดำสองคันรู้สึกว่าติดจองไปแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็สี่ประตูยกสูง โฟร์ wheel สี่ประตูยกสูง โฟร์ wheel สองจุดแปด เกียร์แมนนวล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ด แสน ประมาณนี้ ท่านไหนสนใจหรือมองหาอยู่ทักไลน์เป้มาเลยนะครับ นี่นะ แล้วก็สี่ประตูตัว E ยกสูง E p l a n e r นะครับ เกียร์อัตโนมัติ เกียร์อัตโนมัตินะครับ สี่ประตูยกสูง เกียร์อัตโนมัติ ขับสองนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะ ท่านไหนสนใจนะครับ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เริ่มต้นที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ขึ้นอยู่กับเลขไมล์และสภาพนะครับ ท่านไหนรับได้ ท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็นี่เป็นสี่ประตู โฟร์ wheel นะครับ อ่า ตัว Rocco นะครับ ตัว Rocco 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 ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่แค่คันเดียวนะครับ รอบที่แล้วที่ลงคลิปไปราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ลดราคาลงมาเหลือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไปอย่างเร็วเลย ท่านไหนสนใจนะครับ ทักไลน์เป้มาด่วนๆเลยนะ Rocco นะ Rocco สองจุดแปด เกียร์อัตโนมัติปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็จะมีอีกสองคันที่เลขไมล์ สองแสน กว่า เลขไมล์ สองแสน สามแสน นะ ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ท่านไหนรับได้นะ ทักมาได้เลยนะ สี่ประตู โฟร์ wheel นะครับ แล้วก็ Rocco แล้วก็สี่ประตู โฟร์ wheel นะครับ อ่า สี่ประตู โฟร์ wheel คันนี้เหมือนกัน สองจุดแปด นะครับ ป้ายฟ้านะ ป้ายฟ้าสำหรับลูกค้าซื้อสดไปนะครับ ไปเปลี่ยนเป็นป้ายขาวทั่วไปธรรมดาได้ ป้ายดำทั่วไปธรรมดาได้นะครับ ท่านไหนสนใจนะ รีบทักมาได้เลยนะครับ เป็น โฟร์ wheel นะ สี่ประตูยกสูง โฟร์ wheel นะครับ รีบทักมาได้เลยนะ อ่ะ Rocco นะครับ อ่ะ สี่ประตูปี สิบแปด นะครับ ราคา สามแสนหก สามแสนเจ็ด ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนหาอยู่นะ เกียร์แมนนวลนะครับ ทักมาได้เลยนะ แล้วก็สี่ประตู โฟร์ wheel สองจุดแปด สี่ประตู โฟร์ wheel สองจุดแปด ปีสิบเจ็ดนะครับ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท เสีย เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่ะคันนี้สิ คันนี้สิ อ่ะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ท่านไหนอยากได้ทักมานะครับ แต่จริงๆคันนี้ติดจองไปแล้วนะ ทั้งสองคันติดจองไปแล้วนะครับ ท่านไหนอยากได้ทักมาเข้าคิวนะ เดี๋ยวเป้ส่งรายละเอียดให้นะครับนะ รถจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะ ท่านไหนอยากได้นะครับ ทักหาเป้ได้เลยนะครับ ส่งบัตรประชาชนไว้ให้เป้นะครับ เดี๋ยวเป้ล็อกคิวไว้ให้ หลังจากรถเข้ามาถึงจะโอนจองนะครับ เงื่อนไขประมาณนี้นะครับ แล้วก็สี่ประตูตัวเตี้ยป้ายฟ้านะครับ ซื้อสดไปราคาโคตรคุ้มเลยนะครับ ปี สองพันสิบเก้า อ่า อันนี้ก็ใครอยากได้นะ ลูกค้าท่านไหนที่มีกำลังในการซื้อสดนะครับ ป้ายฟ้าขอเป็นซื้อสดอย่างเดียวนะครับ ถ้าลูกค้ามีกำลังในการซื้อสดนะ ซื้อสดไปเสร็จไปเปลี่ยนเป็นป้ายดำ ลูกค้าจะได้รถที่ราคาถูกกว่า ได้รถที่ราคาถูกกว่าป้ายป้ายดำธรรมดานะครับ แต่รถการใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะ เขาเรียกไปเปลี่ยนประเภทของการใช้งานรถนะครับ อ่ะ ท่านไหนสนใจนะ แล้วก็แคปยกสูง เกียร์แมนนวล โฟร์วิว นะครับ อ่า อ่ะ แล้วก็สี่ประตู แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อัปเดตข่าวนิดนึงนะครับ อัปเดตข่าวนิดนึง เร็วๆนี้จะมีตัวนี้เข้ามานะครับ สี่ประตูยกสูง เกียร์อัตโนมัติ เกียร์ออโต้นะ ขับสองนะครับ เป็นตัว E Prerunner นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ จะเข้ามาอยู่ประมาณเกือบเกือบสิบคันนะ เลขไมล์มีอยู่ที่แสนต้นๆมีให้นะครับ ราคา ห้าแสน กว่าบาท ท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สีเทานี้เลยนะ แบบนี้เลยนะ เกียร์อัตโนมัตินะครับ อ่า ท่านไหนสนใจราคา ห้าแสน กลางๆ ท่านไหนสนใจทักมานะครับ ย้ำนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบ นะ เดี๋ยวรถเข้ามาเสร็จเดี๋ยวเป้มาถ่ายรีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ่ายรีวิวแยกให้อีกรอบหนึ่ง ขอลูกค้าที่รับได้นะครับ อ่ะ ท่านไหนสนใจ Mitsubishi Triton ขับสองยกสูง อ่ะ ติดจองไปแล้วนะครับ อ่ะ นี่นะ สวยๆ สวยๆ อ่ะ คันนี้แคปปี สองพันยี่สิบ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่ง นะครับ ท่านไหนรับได้นะ หน้าหมูป่า สวยมากนะครับ แล้วก็มี Corolla Altis ครับ Corolla Altis หนึ่งจุด หนึ่งจุดหก G หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ สองพันสิบเก้า ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับ สองพันยี่สิบ ราคา ห้าแสนสองพัน บาทนะครับ เลขมาน้อยๆ ถ้าสนใจทักมาได้เลย แล้วก็ Fortuner ครับ ปี สิบเจ็ด คันนี้ปี สิบเจ็ด คันนี้ปี สิบแปด นะ สองจุดสี่ ตัว V นะ อ่า ปีสิบ คันนี้ปี สิบเจ็ด คันนู้นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ อ่า ปี สิบเจ็ด ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ปี ยี่สิบ ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ถ้าใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ ถ้าในมองหาอยู่นะ อ่า แล้วก็แคป แคป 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 นะครับ แคปตัวเตี้ยนะ เลขมา เจ็ดหมื่น นะครับ อันนี้ก็ราคา ปี ยี่สิบ เหมือนกัน แปดแสนหนึ่งหมื่น เหมือนกันนะครับ อ่ะ โคโรล่าอาร์ติส นะ อาร์ติส นะครับ อ่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังหาอยู่นะครับ โคโรล่าอาร์ติส อ่า ปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด นะ ราคา สองแสน ปลายๆนะ หน้านี้นะ ทักหาเป้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเป้มีให้อยู่นะ อ่า เดี๋ยวเป้จะมีเข้ามาอีกอยู่นะครับ ถ้าไหนสนใจนะ ลงทักมาหาเป้ไว้นะครับ เป้แจ้งราย อ่ะ คันนี้ตัว V-Cross โฟร์ Wheel นะครับ สามจุดศูนย์ โฟร์ Wheel นะครับ เกียร์แมนนวลนะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะ ท่านไหนสนใจนะครับ ทักทักมาได้เลย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สามจุดศูนย์ โฟร์ Wheel นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเป้แจ้งรายละเอียดนิดนึงนะครับ สำหรับลูกค้านะครับ ที่สนใจนะครับ รถหมดสัญญาเช่านะครับ หรือสนใจจองรถกับเป้นะ ถ้าสนใจจองนะครับ ลูกค้าทักเข้ามานะ ลูกค้าอยากได้รถรุ่นไหนนะครับ อยากได้รถรายละเอียดในเป้แจ้งไป อย่างเช่นรถคันนี้เข้ามาใหม่ นะครับ เผื่อลูกค้าอยากจองคิวไว้ ลูกค้าส่งบัตรประชาชนไว้ให้เป้ก่อน นะครับ ส่งสำเนาบัตรประชาชนขีดข้อมมาได้เลยครับ ว่าใช้สำหรับจองรถ นะครับ ขีดข้อมมาได้เลย แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้เป้นะ แล้วเดี๋ยวเป้จะล็อกคิวในการจองรถไว้ให้นะครับ หลังจากได้คิวเสร็จลูกค้าถึงจะทำการโอนเงินนะครับ การโอนเงินจองเป็นการโอนเข้าบัญชีบริษัทนะครับ ไม่ผ่านบัญชีเซลล์นะ ไม่ผ่านบัญชีเป้นะครับ หลังจากลูกค้าหลังจากที่เป้ confirm ว่าพี่โอนจองได้แล้ว ลูกค้าถึงจองโอนจองนะครับ ถ้าไม่งั้นนะครับ ลูกค้าจะต้องโอนจองใหม่นะครับ เพราะ รายละเอียดก็คือเราจะต้องให้ทางสำนักงานใหญ่ confirm ก่อนว่าลูกค้าได้สิทธิ์ในการจองรถคันนี้นะครับ อ่ะ ขั้นตอนอาจจะเยอะหน่อยแต่ รับรองว่าลูกค้านะครับได้ความสบายใจแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราจะไม่เก็บเงินจองมาก่อนนะครับ หรือท่านไหนอยากได้นะครับ อยากล็อกคิวว่าอยากได้ยังไงก็ส่งบัตรประชาชนและทักหาเป้นะครับ ที่อยากได้ล็อกคิวคันนี้ไว้ล็อกคิวให้เป้หน่อยให้พี่หน่อยนะครับ เดี๋ยวเป้จัดการให้นะครับ ส่งแค่บัตรประชาชนมานะ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวนิดนึงของเป้จะมีตัว Vios อ่ามี Vios มี Vios ปี สองพันยี่สิบ Toyota Vios ตัว E นะ ปี สองพันยี่สิบ นี่นี่นี่ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ จะมีเข้ามานะ จะปลดเข้ามานะครับ ราคาอยู่ที่วัน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ท่านไหนมองหาอยู่นะ เลขไมล์แสนต้นๆ เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ ท่านไหนมองหาอยู่นะ หนึ่งจุดห้า E นะครับ Vios นะ แบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะ นี่นะ แบบนี้เลยนะ ท่านไหนมองหาอยู่นะครับ ทักหาเป้นะ จะมีเข้ามานะครับ จะมีเข้ามานะ ปี สองพันยี่สิบ นะ อ่ะ สำหรับลูกค้านะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ จองรถหรือสนใจเข้ามาดูรถนะครับ มาไม่ถูกแอดไลน์เป้ได้เลยนะ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เจ็ด หก สาม ห้า เจ็ด นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เจ็ด หก สาม ห้า เจ็ด นะครับ อ่า วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงเป้อาจจะฟังไม่ได้ชัด หรือเสียงอาจจะไม่ได้ไพเราะนะครับ เนื่องจากเพิ่งหายจากการป่วยมานะครับ เพิ่งหายจากป่วยมานะ อ่ะ เดี๋ยวรอบหน้านะครับ เดี๋ยวเป้มีรถอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเป้จะรีวิวให้ดูนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ท่านไหนสนใจนะ เข้ามาดูรถได้เลยนะครับ เป้อยู่ประจำช่วงนี้ประจำอยู่ที่สาขาบางนานะครับ อาจจะไม่ได้รีวิวสาขาเทพารักษ์สักเท่าไหร่นะครับ ท่านไหนสนใจจะเข้าเทพารักษ์ก็ทักไลน์เป้มานะ นัดไปล่วงหน้าได้เลย โอเคครับผมท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ